มึงว่าคนเราแคร์ทุกอย่างบนโลกได้จริงๆเปล่าวะ
อืม จริงๆก็คงเหนื่อยอะนะถ้าต้องทำแบบนั้นอะ วันนั้นอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Subtle Art of Not Giving a Fuck อันนี้พูดได้ปะเนี่ย <laughs> คือถ้าพูดภาษาไทยแบบ สุภาพสุภาพก็คงบอกว่าแบบศาสตร์แห่งการแบบว่าไม่แคร์ อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆเราทุกวันเนี้ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นกับเราแบบทั้งตัวเองทั้งคนรอบข้างทั้งงานทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดอะแล้วเราก็ต้องแบบว่าแคร์ทุกอย่าง ไปหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างก็สำคัญทั้งนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่หนังสือเล่มเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะ ฟังอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนฟังเพื่อนสักคนที่แบบมาตบหน้าเราอะมันจะออกแบบตลกร้ายหน่อยๆเสียดสีหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือนพูดให้เราเห็น ความจริงอีกด้านหนึ่งว่าแบบเออจริงๆแล้วเราไม่ต้องแคร์ทุกอย่างก็ได้ปะอะไรเงี้ยเขาบอกว่า บทแรกอะมันชื่อว่า don't try เขาบอกว่าเราอะไม่ต้องพยายาม ให้เหมือนแบบว่าเรา ยอมรับข้อเสียของตัวเองเถอะเพราะว่า คนที่เขาเหมือนสมมุตินะคนที่เขาแบบสวยจริงๆอะเขาก็ไม่ต้องมานั่งพยายามว่าฉันจะต้องเป็นคนสวยนึกออกปะเหมือนที่ทุกวันนี้เราแบบรณรงค์กันว่าโอเคเราต้องสวยในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยคือมันก็คือเป็นคำพูดเดียวกันแต่อันนี้เขาอาจจะเป็นแบบว่าจิกกัดนิดหน่อยว่าไม่ต้องพยายามหรอกเราก็เป็นตัวของเรานั่นแหละอะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่เป็นจริงๆเขาไม่ต้องพยายามอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแบบตามสังคมหรือว่าแคร์คนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาบอกว่า เพราะสุดท้ายแล้วอะชีวิตเราอะมันก็จะเจอปัญหาไปเรื่อยๆไม่รู้จบชีวิตมันคือการแบบเจอปัญหาไปเรื่อยๆไม่รู้จบเพราะว่าคนเรามีทั้งแบบอารมณ์มีทั้งแบบว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะต้องเจอพอเราแก้ปัญหานี้เสร็จเราก็ไปเจอแก้ปัญหานั้นต่อ หรือว่าเราเลือกทางแก้ปัญหานี้ผิดอะหนักกว่าเดิมซ้ำต้องกลับไปแก้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ทำใจเหอะยังไงเราก็ต้องเจอปัญหาเราเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะมานั่งแคร์ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็คงจะเป็นบ้าตายก่อนมั้ง เขาบอกว่าเหมือน การที่เราแบบอยากมีชีวิตที่มีความสุขประสบการณ์ที่ดีๆอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกทุกข์กับตัวเองแล้วมันก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆว่าแบบเมื่อไหร่เราจะมีความสุขสักทีพอเรามีความสุขนิดนึงแล้วก็เมื่อไหร่เราจะมีความสุขสักทีอีกอะไรเงี้ยเหมือนให้เราเลิกคิดเรื่องเนี้ยแล้วก็แบบใช้ชีวิตไปอยู่กับมันไป แล้วเขาก็บอกว่าทุกวันเนี้ย เราเห็นโซเชียลมีเดียมันเยอะเนาะเห็นทุกอย่างมันง่ายไปหมดจนทุกคนนี้จะมีเมตาเวิร์สอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันทุกคนแบบว่าดูเป็นคนพิเศษไปหมดเลยอะไรเงี้ยเขาหนังสือเล่มนี้เขาเลยบอกว่า you are not special หรอกคุณไม่ใช่คนพิเศษให้เป็นแบบคนธรรมดาเถอะ ให้แบบนอกจาก ยอมรับข้อเสียของตัวเองแล้วอะก็ให้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา แบบ อาจจะไม่ต้องแคร์คนอื่นมากอาจจะดูเป็นคนเห็นแก่ตัวบ้างแต่ว่า ถ้าเราโฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆอะว่าเราเป็นคนธรรมดาคนนึงนะที่เราอยากทำอย่างนี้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  มันก็จะเหมือนมีจุดเป้าหมายโฟกัสมากขึ้นอะไม่ใช่แค่แบบ โฟกัสเรื่องรอบตัวอีกร้อยอย่างแล้วไหนจะต้องโฟกัสเรื่องตัวเองด้วยอย่างเงี้ย จริงๆเราว่า core แบบ หัวใจหลักของหนังสือเล่มเนี้ยมันบอกให้เรา หาคุณค่าของตัวเองอะ คือมันอาจจะฟังดูเป็นคำแบบ นามธรรมนิดนึงนะว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไรอะเขาบอกว่าให้หาสิ่งที่เราพร้อมที่จะ suffer กับมันอะพร้อมที่จะแบบทุกข์ทรมานพร้อมที่จะเหนื่อยกับมันจริงๆเราเคยเล่าไปในหนังสือแบบไม่รู้จะไม่ได้เล่มไหนแล้วอะที่บอกว่าแบบงานที่เราชอบก็คืองานที่เราพร้อมที่จะ แก้ปัญหาพร้อมที่จะเหนื่อยพร้อมที่จะทุกข์ไปกับมัน อันนี้ก็เหมือนกันเขาบอกคุณค่าของตัวเองก็คือสิ่งนี้แหละว่าแบบ เรื่องไหนในชีวิตที่เราต้องการจะแบบ suffer กับมันได้เช่นบางคนอาจจะเป็นเรื่องงานฉันเป็นคนแบบรักงานที่สุดบ้างานที่สุดแบบเหนื่อยแค่ไหนก็ได้ขอให้ได้ทำงานหรือว่า ครอบครัวไหม sacrifice แบบชีวิตตัวเองเลยเพื่อครอบครัวขอให้ครอบครัวมีความสุขฉันจะเป็นอะไรก็ได้ หรือว่าคนรักบางคนอะติดแฟนเราก็อาจจะแบบให้แฟนมีความสุขเถอะคนรอบข้างฉันก็ไม่เป็นไรตัวแม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไอ้คุณค่าเหล่านี้แหละมันจะเหมือน บอกว่าชีวิตเราอ่ะจะเจออะไรปัญหาของเราคืออะไรแล้วเราจะต้องแก้ไขมันยังไงเช่นสมมติว่าเราให้คุณค่ากับงานมากที่สุดเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราจะเจอในชีวิตก็คือปัญหากับงานนั่นแหละเพราะเราโฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งนี้มากที่สุด แล้ว ชีวิตเราก็จะดำเนินไปด้วยปัญหาของงานปัญหาของงานปัญหาของงานไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นมาแทรกเพราะว่าโฟกัสเราอยู่ที่สิ่งสิ่งนี้ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้โฟกัสอันเนี้ยคุณค่าเนี้ย มันจะเหมือนมีแบบไม้บรรทัดอันนึงที่เราอ่ะจะไว้ใช้ถือวัดสิ่งต่างๆเหล่าเนี้ยที่มันเป็นคุณค่าของเราเช่น คนคนนี้เป็นคนประสบความสำเร็จหรือเปล่าถ้าเราเป็นคนให้คุณค่ากับเรื่องงานอ่ะแปลว่าเราจะวัดความสำเร็จของคนคนนี้ด้วยเรื่องงานว่าเรานับถือคนคนนี้หรือเปล่าถ้าเขาประสบความสำเร็จเรื่องการงานเขาอาจจะเป็นคน ประสบความสำเร็จด้านงานนานอย่างเดียวแต่อย่างอื่นล้มเหลวหมดเลยความรักไม่ดีครอบครัวไม่ดีสุขภาพไม่ดีแต่เราก็ยังนับถือคนคนนี้เพราะว่าเราให้คุณค่ากับเรื่องการงานแล้วเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องการงานเราก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยเจ๋งคนเนี้ยดี มันก็เลยเหมือนว่าถ้าเราเหมือนแค่ปรับมุมมองของตัวเองอะว่าจริงๆเราทุกคนมันไม่ได้มีคุณค่าเหมือนกันแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง เอาไม้บรรทัดนี้ไปวัดกับทุกๆอย่างในชีวิตของเราอะมันก็อาจจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเช่น เหมือนเขาเล่าในเนี้ยเขายกตัวอย่างเลยว่ามีคนนึงอะเป็น นักร้องวงร็อก ที่กำลังจะได้เดบิวต์กำลังจะได้เซ็นสัญญาแล้วแล้วจู่ๆก็โดนไล่ออกจากวง เขาก็เลยเหมือนแบบแค้นอะแล้วเขาก็ตั้งใจว่าจะทำยังไงก็ได้อะให้ทำวงอีกใหม่ขึ้นมาเพื่อจะดังกว่าวงเนี้ยให้ได้ แล้วจริงๆแล้วว่าสุดท้ายอะคนคนนี้ก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะแบบวงเขาก็ดังมากๆจริงๆแต่ยังไงวงเนี้ยมันก็ไม่ดังเท่าวงร็อกอันดับหนึ่งสักทีเขาก็ทุกข์ใจอยู่งั้นเพราะว่าคุณค่าของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้ดังกว่าวงเนี้ย แต่กับอีกคนนึงอะเขาอะเป็นเหมือนมือกลองคนแรกที่ก่อตั้งวง The Beatles มา แต่เหมือนเขาเป็นแบบ ดูดีดูหล่อดูเก่งทุกอย่างเลยอะแล้ว เขาก็โดนไล่ออกจากวงก่อนที่ Beatles จะเดบิวต์ เขาก็เสียใจมากแล้วยิ่งเห็นว่า Beatles แบบประสบความสำเร็จขนาดนั้นอะเขายิ่งแบบว่าทุกข์ใจมากๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันนึงเขาก็ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วเขาก็เหมือนเปลี่ยนไม้บรรทัดในชีวิตตัวเองว่าอ๋อฉันไม่ได้อยากจะเป็นแบบว่ามือกลองของ The Beatles ที่ดังอะฉันแค่อยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขแล้วเขาก็มีความสุขจริงๆเพราะว่า Beatles ที่ดังไปอะไม่มีใคร ประสบความสำเร็จเรื่องครอบครัวหรือเรื่องความรักเลย เขาเลยแค่มันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนการให้มุมมองอ่ะมันก็ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดความทุกข์ความสุขของเราไปได้เลยอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ชีวิตที่เราเจอปัญหามาทุกอย่างใช่ปะ เราอะ ทำการเลือกอะไรสักอย่างเสมอการไม่เลือกก็คือการเลือก เพราะว่า ไม่ว่าเราจะเจอแบบแค่วันนี้เราจะกินอะไรทางเลือกหนึ่งหรือสองอ่ะมันก็เราก็ต้องตัดสินใจในทางเลือกอะไรอยู่แล้วอ่ะเลยเขาเลยบอกว่าที่เคยได้ยินแบบจากหนังสไปเดอร์แมนหรือซูเปอร์แมนนะที่บอกว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนใช่ปะ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะความรับผิดชอบต่างหากที่นำมาสู่พลังอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่พลังที่ยิ่งใหญ่นำมาสู่ความรับผิดชอบเพราะเขาบอกว่าให้เราอะ ถ้าเรารู้จักที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองรับผิดชอบปัญหาตัวเองนั่นแหละเรามีพลังในการที่จะกำหนดสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้ คือเราไม่จำเป็นต้องรอมีพลังก่อนเพื่อจะมารับผิดชอบอะไรทั้งหลายอ่ะคือเราแค่รับผิดชอบปัญหารับผิดชอบชีวิตตัวเองเหมือนที่เขาบอกว่าเวลาเราอกหักอ่ะ เพื่อนอ่ะ บอกให้ตายยังไงเราก็ฟังเราก็ เศร้าอยู่อย่างนั้นอ่ะสุดท้ายคนที่หายมันก็คือต้องเป็นเราที่คิดได้เองแล้วก็หายเอง มันก็เลยบอกว่าเราต้องรับผิดชอบปัญหาตัวเองทุกคนไม่มีใครสามารถมาแก้ปัญหาให้เราได้อะอารมณ์ของเราก็คือเราต้องรับผิดชอบเองกับอีกอย่างนึงที่เราชอบมากคือเขายกตัวอย่างว่า เหมือนเวลาเราเล่นไพ่อะ ทุกคนอะแจกไพ่เป็นสุ่มใช่ปะ ทุกคนอาจจะมีไพ่ดีไพ่ไม่ดีอยู่ในมือเหมือนกันแต่การเลือกที่จะลงไพ่อะไรอะมันทำให้คนคนนั้นอะชนะหรือแพ้ได้เลยอะเหมือนเคยปะที่แบบเรามีไพ่ดีมากๆอยู่ในมือแต่ดันเลือกที่จะไม่ลงอะแต่อีกคนเล่นแบบ เอ้าเล่นแบบยอมเล่นเสียเล่นเสียไปเลยแต่ว่าเอาชนะเฉยอย่างเงี้ย มันเลยแบบว่าก็จริงเนาะมันอยู่ที่เราเลือกจริงๆว่ามันไม่ใช่ว่าต้นทุนเรามันมาไม่ดีไพ่เราไม่ดีอะไรแต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตมันให้ดีอ่ะมันก็เป็นการตัดสินใจของเราเหมือนกันเป็นความรับผิดชอบของเราอ่ะ อีกอันนึงที่เรารู้สึกว่ามันก็เขาก็มาแบบ มาสายแบบโลกไม่สวยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าเราอะ ทำผิดทุกอย่างแหละ ตั้งแต่เกิดมาคือไม่ได้เคยทำถูกเลยคือแค่ทำผิดน้อยลง ยิ่งโตอะยิ่งทำผิดน้อยลงเฉยๆเพราะว่าเรียนรู้จากประสบการณ์มา แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าเราไม่ได้ ทำถูกเพราะว่าเราแค่เรียนรู้จากผลเดิมว่าถ้าทำแบบนี้จะได้แบบนี้แต่ก็ไม่เสมอไปว่าทำแบบนี้จะได้แบบนี้เพราะว่าเวลามันก็เปลี่ยนทุกอย่างสถานการณ์ condition รอบตัวมันเปลี่ยนไปหมด เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปนิยามหรอกว่าอะไรถูกอะไรผิด ทำแบบสิ่งที่เป็นมันก็อาจจะรูปธรรมนามธรรมหน่อยนะว่าแบบทำสิ่งที่เป็นแบบว่าคุณค่าของตัวเองไปเถอะไม่ต้องมาสนใจว่า ฉันจะต้องแบบดีกว่านี้ทำให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย กับ อันนี้ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะว่าแบบ ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้แบบไปข้างหน้าก็คือเราทำผิดความผิดพลาดมันก็ทำให้เราเรียนรู้นั่นแหละแล้วเราทำให้เราไปข้างหน้ากันต่ออะไรเงี้ยถ้าไม่ทำก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย อีกอันนึงก็คือบอกให้เรา ปฏิเสธซะบ้างอันนี้ก็อาจจะเคยได้ยินบ่อยแล้วมั้งว่าแบบต้องแบบรู้จัก saying no ซะบ้าง ถ้าแบบเป็น yes girl ตลอดเวลาก็คงมีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนที่เราก็ต้อง say no กับสิ่งที่มันไม่ใช่คุณค่าของเราอะ สุดท้ายที่เราชอบอะคือประโยคตอนจบเขาบอกว่า and then you die ก็คือทุกคนก็แค่ต้องตาย เขาบอกว่าคนเราอะ มี ร่างจริงใช่ปะร่างที่เราอยู่ตอนเนี้ยก็คือตายไปมันก็สลายหายไปแต่อีกอันนึงอะเราจะมีเขาเรียกว่าโครงการอมตะคือเหมือนแปลแบบว่า แปลออกมาเป็นภาษาไทยอะมันจะแปลว่าประมาณอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งเรารู้ว่าร่างเนี้ยเราต้องตายแต่เราอะจะทิ้งอะไรสักอย่างไว้ให้โลกใบเนี้ยเสมอเลยแบบ คนที่อาจจะมี power หน่อยก็ทิ้งเป็นตึกไว้เป็นอะไรที่แบบสลักชื่อตัวเองไว้บนตึกนี้หรือว่าสะพานนี้ สถานที่แห่งนี้เมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอนุสาวรีย์นี้แต่จริงๆคนธรรมดาของเราก็อาจจะทิ้งอะไรสักอย่างไว้ใน ลูกหลานไหมว่าเราอาจจะสอนลูกเราต่อให้เป็นคนแบบเราให้แบบให้เรารู้สึกว่าเรายังมีส่วนหนึ่งของเราอะอยู่บนโลกใบเนี้ยทุกคนอะจะต้องการทิ้งอะไรสักอย่างอยู่บนโลกใบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยแค่ยอมรับว่าวันหนึ่งเราต้องตายถ้ารู้ว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไรแล้วอะก็ทิ้งมันไว้ทิ้งสิ่งนั้นไว้แล้วก็ จากไปอย่างมีความสุข
สุดท้ายมันก็เหมือน อยู่ที่เรา
เลือกนั่นแหละ
เลือกที่จะคิดนะ
คือถ้าเราจะเลือกที่จะแคร์ทุกอย่างอะ มันก็ทำได้แหละแค่ว่า เหนื่อยหน่อยนะ